โอเคมาเราก็ได้อยู่กับอีก part หนึ่งกันแล้วนะครับตอน
โอ้ตอน
ครับ
นี้รู้สึกว่า
นี้ซีโร่
ผม
ซีโร่ใกล้ตายแล้วนะครับโอ้โห
ซีโร่เฮ้ยซีโร่
เฮ้ยเฮ้ยลุ้น
ซีโร่
ซีโร่
โอ้โหเลยเอ้ยเฮ้ย
เฮ้ยโอ้โหโอ้โห
โอ้โหลุ้น
ซีโร่
เคยได้ไปตีอีกทีได้ไหม
คือโดนอะไรตอนนี้คือตายแล้วหมัดเปล่าไม่ตายมั้งสองหมัด ถึงเปล่า
ทำไมโหดร้ายจังเลยอะพวกเธออะ
เฮ้ย จะตาย
เอ้า
Start the game ก็เสียวนะครับ
<laughs>
เสียวมาก
คนนู้นอ่ะ
เดี๋ยวหนีไปเลยยง
ใครไม่รู้ที่ว่ายน้ำอยู่อ่ะออกมาเหอะ
ทำไมอ๋อ
แอปเปิลผมได้แอปเปิลกันแล้วนะ
ไม่เห็น
อุ้ย creeper creeper ระวัง creeper สองตัว creeper สอง
หนีครับหนีหนีหนีไม่ต้องตี
ทางไหนอยู่ทางไหน
creeper สองเอเจอน้องหมูกับน้องไก่ด้วย
ถ้าเจอน้องไก่น้องไก่พอ
ไอ้น้องไก่ เอาไงอ่ะ
เจอน้องหมูหนึ่งหนึ่งเอ
จะวิ่งบวกป่ะ วิ่ง ถอย
เฮ้ยพี่ระวังอีกตัวอยู่ด้านข้างอ่ะ
หนึ่งเดียวนะทีนะ
เอาคนละตัวแล้วกัน
โอเคเฮ้ยไป ทำลายคิวเร็ว
โอ้จะ
โอ้โห
ไอ้คิวคิว
สวยงาม
น้อง
หนี
ต่อไปก็ถึง
หมูแล้ว ไม่เอาเร็วเฮ้ยโอ้โหไก่
ไก่
เสร็จคิวยากเลยคิวโอ้โห ได้เนื้อ
โอ้ my god
หมู
เฮ้ยเจอแกะด้วยเจอน้องแกะน้องแกะ
เอาฆ่าเอาเนื้อมา
แก่
เฮ้ยเจอหมูโอ้โหแถวนี้เยอะแถวนี้เยอะแถว
ไปหา
เอาเก็บ
นี้เยอะ
ชูการ์เคนกันเออ
เยอะๆเลยเก็บเยอะๆเลย
เนื้อพวก
ด้วย
เจอน้องตายน้องตาย
เนื้อเต็มเลย
อ้า วัว
เต็มเลย
ชูแล้ว
หมูแกะโอ้โห
วัว ทานพอดี
หมูแกะไก่
เอ๊ะแม็ก พยายามจะพูดอะไรหรือเปล่า
หืม
เมื่อกี้
ไปเก็บชูการ์เคนเถิด
ใครพยายามพูดอะไรเหรอคะ
แม็กเก็บบอกเก็บ sugar cane
ชูการ์เคน
อ๋อ
คิวโอ้โหเต็มเลยคิวเนื้อเอาแล้วไงไม่หิวตายแล้วไม่หิวตายแล้ว
พอ กระต่าย
<laughs>
ไม่หิวตายแล้วไง
เนื้อกระต่ายใครๆก็ชอบ
สบาย ตาย
แฮ่
ชิบหายแล้วไม่มีหินอีกโอ๊ย
คิดถึงเนื้อหมาตอนกินตอนป.4 เลย
อืม
กินไปเลยกินไปเลยยังไม่เสร็จ
อย่าเพิ่งพูดตอนนี้สิพี่หิว
วิ โลดา
พี่หิวอยู่นะ
เจอโล
หิวเหมือนกันยังไม่ได้กินเลยเนี่ย
ยังไม่ได้กินข้าวเลยเนี่ย
คนไม่กินยังไม่กินเลยเนี่ย
พี่ขวัญก็น่าจะยังไม่ได้กินมันจะทำให้ทีม performance ตกนะจ๊ะ
ใช่ค่ะแม่ก็เรียกอยู่แล้วค่ะ
โอ้ยตอนเมื่อกี้บอกถามแม่ก็ถามว่าไม่กินขนมจีนแล้วไงก็อยากจะตอบนะ
อยากจะตอบว่ากินแต่มันทำไม่
บอก
เดี๋ยว
ได้อะ
spoil ออกมา Have a nice time with Spider Mister
ได้ ก่อน
พี่
ต้องแบบ
Zero
แจ้
อ้าว
โปรเจกต์ใหญ่ก่อนนะ
<laughs>
แต่ว่าตอนนี้คือท้องเราเต็มไปด้วยอะไรไม่รู้เนี่ย
ต้องทำโปรเจกต์ใหญ่
จนระบายไปทีนึงเรียบร้อย
ไม่นะถ้ามีคลิปที่เคยลงแล้วต้องลบด้วยนะถ้าไม่ลบก็แบบเต็ม
เออฮาร์ดดิส ไม่รู้ว่าเขาจะแบบสดกัน3 ชั่วโมงเลยปะวะ
เฮ้ยเขาสดกันได้รอบที่แล้วก็สดกัน3 ชั่วโมงเลย
ใช่
ก็จนจบมั้ง
โอ้โหโคตรจะโฉดโฉดโฉด
โอ้โห ยัง
จนกว่า border มันจะหยุดอ่ะเอาง่ายๆเลย
ข้าวก็ไม่ได้กิน
อ่า
เดี๋ยวสักพักก็จะมีคนตาย
โอ้โหพี่แช่งกันงี้เลย
ไม่ใช่ไปถึงทีมนู้นอ่ะ
ใช่ คือแบบโดนอ่ะไม่ใช่พวกเราแน่นอนเพราะพวกเราไม่เจอใครเลย
เราไม่เจอกันเลย
ใช่
เพราะอะไรแต่เราจะเจอพวกมันไง
พวกเรามี
จะเป็นเราไปเจอพวกมันเออเราคือจะพี่จะบอกนะว่าพวกเรา safe มากเพราะว่าเราอยู่ coordinate ที่ border มาไม่ถึง
จริงเหรอ
อ๋อจริงดิ
จริงลองกด
อืม
อ้าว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 แล้วถ้าพี่วิ่งไปไกลแล้วไปเจออะ
F3 ครับตั้งแต่ ตั้ง เออไม่ควรอยู่ไกลครับเพราะว่าเราอยู่แบบเหมือนจะตรงกลางเลยว่าที่ตรงที่มันจะไม่เข้ามาแล้วเพราะว่าถึง300ซึ่งเราอยู่ศูนย์ เอ้ย
อ๋อ
อ๋อ
แสดงว่าเราดีสินะตอนนี้
เราอะรอดแต่ว่าแซ่อะใกล้300
อืม
แต่ว่าไม่ใช่อุปสรรค
โอเคแต่คือซีโร่ครับ
โอเคโอเค
แต่ zero คือประเด็นที่เราต้องกำจัด
ซีโร่แบบ
คือแบบถ้าซีโร่โดนตีปุ๊บเรียบร้อยไปแล้วหนึ่ง
อืม
เราจะเอาม้าไปถีบหน้ามัน
แค่
เอามาไปถีบหน้ามันโอ้โหโหดจัดอะ
แต่ว่าคนที่
ร้ายไปแช่งเขาทำไมเขาก็เล่นเก่งนะ
ก็คือ ม้า
ก็คือ
เล่นเก่ง
คือ
โหด
แต่ว่า
เรา
จัดอะ
เลือด
border 1,200คูณ1,200แล้วอ้าวเราโอ้ border 1,200เหรอ
ปิกาจูปิกาจูแม่งยังรอด
โอ้
โอ้ my god
หา sugar cane เร็วหา sugar cane เร็ว
ไม่มีเลยเนี่ยพี่วิ่งมาตั้งไกลแล้วไม่เจอเลย
หาย หายละ
ทำไมเหรอ
โอ้โหไม่เจอเลย
อะไร
เออไม่เจอเลยเนี่ย เดี๋ยวกลับละ
ใกล้ border
หาแอปเปิลกันอีกไหมอ่ะ
ก็ดีนะหาเลยหาเลย
เราเป็นคิวชาวไร่ดีกว่าอยู่หลังบ้านปลูกไร่
โอ้โห sugar cane ไม่มีเลย
อ่ะ
อย่างสบายใจ
ไม่มีอ่ะแถวเนี้ยก็มีแม่น้ำนะแต่ไม่มี sugar cane เลย
แต่ไม่มี sugar cane เลย
นู่นมัน แล้วนู่นมันใครวะคือสีม่วง
ใช่ สีม่วงๆก็ทีมอื่นเด็
เฮ้ย
อะไรครับ
เฮ้ย
ฮะ
อ๋อไม่มี
ฮะ
เฮ้ย
อ๋อชมพูชมพูพูดผิด
เจอเหรอ
ชมพ
โอ้
อ๋อ
ู
ตกใจ
ตกใจหมด
ความร้ายเนี่ย
คิวนี่ม่วงอะมั่วอีกแล้ว
กำลังจะแบบกำลังจะวิ่งไปเสริม คือแบบเฮ้ยเดี๋ยวต้องไปเสริมแล้วคิด
โอ้ยได้แอปเปิลอีกแล้ว
วิ่งเป็นกำลังใจถุยเอา ตกลงเป็นไหมเนี่ย
กำลังใจไม่ได้ช่วยอะไรพวกเรา
ซื้อ M50 ให้ตอนนี้จะเป็นกำลังใจมาก
โอ้โห
150
หน้าคิงหน้าลิงนี่คือแบบว่าเพิ่มเลือดแล้วอ่ะโหเลือดเพิ่มแล้ว
หน้าลิงนี่
เอาแล้วไง
รีเจนไว
รู้สึกรอบเนี้ยมันไม่ค่อยบวกกัน
ใช่เพราะว่า
ใช่เหมือนแต่ละ
นู่น
นั่นไง
คนก็ต่าง
ใครวะ
save อ่ะ
นั่นที่หรือเปล่า
ใช่ ถ้าบวกกันก็ตายกับตายอย่างเดียว
เอาไป เสียว
เออ ไหนๆก็ว่างแล้วเปลี่ยนบ้านจากดินไป cobblestone เลยดีกว่า
อย่าเลย
นั่นแหละทำดี
ปล่อยไว้น่ะดีแล้ว
เอาละ อ้าวใครนะเปล่า
มีใครได้แอปเปิลเราบ้างเลย
ไม่มีไม่มีเลยอะ
ยังเลยครับมาหาอาหารอยู่
หายากมากอ่ะ
แอปเปิลก็เริ่มจะหาได้นิดหน่อยนะ
ได้เท่าไหร่จ๊ะ
ได้อะไรจ๊ะ
เสียงน่ากลัวมากเลย
ไม่พี่เหนื่อยแล้วไงตอนเนี้ยคือเหนื่อยมากเพิ่งคือวันนี้พี่ไปสอบด้วยนะ
หิวข้าวอ่ะ
ใช่หิวข้าวพูดถูก
เพิ่ง พี่จะบอกว่าการขุดไม้ทำให้โอกาส drop เยอะกว่านะ
อ๋อเหรอ
เออแล้วก็ปล่อยมันตกมา
นั่นไงพี่อยู่ด้านบนอ่ะผมเห็นแล้วนี่ไง นี่ไง
ไอคราฟเลย
ได้ละได้สองอันแล้ว
ไม่ได้แตะมากี่วันแล้วเนี่ย
sugar cane ไม่มีเลย มันคือไหนเนี่ย
เราจะไม่หิวตายนะครับ
ไม่มีอ่ะ sugar cane ไม่มีเลยอ่ะ
ยังไงก็ต้องหาให้ได้
มันไม่มีอ่ะพี่วิ่งไปถึงนู้นยังไม่มีเลย
เออผมเห็นพี่ขวัญวิ่งไกลอยู่ตกใจ
ใช่
ตรง
ตลอดเลย
เนี่ยผมเห็นแล้วเนี่ย
นู้นน่ะ
เนี่ยพี่ขวัญเห็นพี่ขวัญแล้วเนี่ย
เออไปแล้วนี่กลับมาแล้วเนี่ยกะว่าจะกลับไปบ้านแล้วเนี่ย
เออ
วิ่งไปถึงตรงนู้นน่ะก็ไม่เห็นมีอะไรเลย
รู้สึกเหนื่อย
เออมันเหนื่อยนะเวลาเล่นพวกเนี้ย
จริงเหนื่อยเพราะว่ามันกดดัน
อืมเชียร์
ตอน
ไงเจอ
ไม่มีใครตายเลย
เออจริง
ถ้าตายรู้สึกจะ
เฮ้ยหัง โอ้โห
ใจขึ้นอีกนิด
โอ้โหโอ้โห
โหซีโร่นี่คือแบบคนที่เสี่ยวที่สุดแล้วตอนเนี้ย
เดี๋ยวดิ
เออขออภัยครับมีอาหารอยู่ในบ้านหรือเปล่า
มีครับมี
มีฮะเยอะแยะเลยฮะเป็น
อ่าน่าจะ
นี่ไงเยอะแยะเลยไป
กอง
ด่วน
นี่เจอวัวเจอแกะหู
โอเคดีมากดีมาก
สบาย
ต้องขอแบบด่วนๆโปรโมชั่นพิเศษเลย
อ๋อมีอยู่แล้วมีอยู่แล้วในเนี่ย
โปรโมชั่นพิเศษ คือหนึ่งแถมหนึ่งหรือเปล่าคะ
สั่งพิซซ่ามาเรียบร้อย
ขอสามแถมหนึ่งเลยครับ
โอ
โอ้โหสามแถมหนึ่ง
เอ้ยเอา
้
สามแถมหนึ่ง
หนึ่งแถมสามเลยครับ
อ๋อหนึ่งแถมสาม
สามแถมหนึ่งงั้นจ่ายเพิ่มมาอีก800ฮะ
โอ้โห
โอ้ทำร้าย
โหดร้าย
เจอแอปเปิลอีกแล้วเจอแอปเปิลอีกแล้ว
ดีดีดี
สวยงาม
ทองเราจะพอหรือเปล่าเหอะ
โอ้ยแอปเปิลแอปเปิลแกะเลยนะห้าอันพอดีเลยโอ้โห
ฮะทองเหรอ
ทองมันเหลือ21ไหมเหรอ
ทองเหลือ23
อ๋อ 23 23ได้กี่อันสามเหรอ
ก็ได้ ได้
9 9 9 8 9 3 27
สองสองได้
สองอัน
ได้สองฮะ
อืม ก็ให้แบบคนเลือดนี่เนี่ย น้อย
sugar cane มันหายไปไหนหมดวะ
แล้วที่
ตอนนี้ก็มีฟิลิป
อยู่ในกล่องเท่าไหร่ แอปเปิล
อยู่ใน
ที่อยู่ใน
ทองอ่ะ
กล่องตอนนี้แอปเปิลทองในกล่อง3แล้วก็ทอง23ฮะ
อ๋อ ก็พอดีทำมาได้ก็แจกคนละอันจบแค่นั้นแหละ
อืม ใช่อ่ะตอนนี้แอปเปิลได้มาแล้ว
แล้วทำให้ทุกคนก็เต็มกันก่อนเลยเนี่ย
ที่พี่ขวัญน่ะกินได้แล้ว
เออ
<laughs>
พวกเรายังไม่กินหรอกว่า
เฮ้ยผมเจอ sugar cane แล้ว
ซีโร่นี่น่าเสียวมากเลยโดนซอมบี้ตบไปสักทีดิ
ผมเจอ sugar cane แล้ว
เลยกดเลยกดเลย
เฮ้ยเยี่ยม
เจออะไรนะ
ไหน
sugar cane
sugar cane
โอเค
sugar cane sugar cane ก็ไม่รู้ เริ่มมืดแล้วใช่ปะ
อู้ เริ่มจะมืดแล้วจะกลับทันไหมเนี่ย เร็ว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 
ต้องทันดิต้องทัน
กลับไม่ทันก็ขุดหลุมยูไปก่อน
สามอัน
ทัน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 ขึ้นมาขึ้นมาทันอยู่ทันอยู่
กลับไม่ทันก็ขุดหลุมยูไปก่อน
กลับไม่ทันก็ขุดหลุมอยู่แล้วก็กดชิปทั้งคืนประมาณนั้น
อ้าวซีโร่เลือดเพิ่มเริ่มเพิ่มแล้วเหลือ start the game
โอ้โ
โอ้ย
โอ้ย
ห
แต่ละคน
สิ่งที่น่าลุ้นมาอีกก็
มาขอกลับแล้ว
คนเลือดน้อยๆก็รีบกินแอปเปิลเลย
SLOP สักพักทับแบนสักพักทับแบน
เหมือน
ทับแบน
เจอแค่สามอัน
ฮะ
อะไรกา
ยาอะไรกัน
ยออะไรกา
เยอรไนกายายาเยอรไนบูมียาลานาก้าอะไรตรงนี้กลับบ้านได้ละ
มัวแล้วครับมัวแล้วเมื่อกี้
ยาราอิกาไน
ยาราเนกานี่นึกถึง intro start game ก็
ได้เจออะไรกันยาอะไรกันยา
ไปแล้วกลับบ้าน
ยา
ไก่ย่าง
โอเคเริ่มมืดแล้วเริ่มมืดแล้ว
โอ้มืดแล้วมืดแล้วรีบๆกลับเร็วแม็ก
แล้วกลับมาเถอะ
เร็วเร็ว
กำลังกลับกำลังกลับแป๊บนึง
กลับทางไหนวะ
เฮ้ย
อ๋อชิบหาย
อ้าว
เอ้า
<laughs> ไม่เป็นไรจำ
เออ
โอ้อีกไกลเลย
ได้จำได้
บอกระยะไปเลยบอกระยะ
จะให้
พูดไปงั้นแหละพูด
บอกพิกัดไหมครับ
ไม่ไม่ต้องครับ
ให้ทุกคนตกใจไงจำได้
เอาเหรอ จะทำให้ตกใจครับเดี๋ยว
จำได้จำได้
โอ้พี่ขวัญไหมครับเมื่อกี้มือผมเหน็บกินเลยนะ
ใช่
เฮ้ยหรือว่าจำไม่ได้วะเดี๋ยว
เอ้ ย Enderman อย่ามายุ่งกับฉัน
ขวัญอยู่ไหนอะครับ
เฮ้ยตกใจตรงนี้ปะวะไอ้เหี้ยงงหลง
พี่ขวัญกด F3 สิครับ
สาม
เฮ้ยใช่ปะวะไอ้ชิบหายแล้ว
ไม่พี่ขวัญกด F3 พี่ขวัญนะ
F3 สาม
พี่ขวัญกด F3 ครับ
F3 อยู่ให้ดูอะไรอะคะ Y 70 Z Z 84 X 87 -87
YZ ครับ Y70 เออมา Z5 ครับวิ่งมา Z5 Z5
แต่
เอ้ยผู้ผิด X5
X มา X 5 Z 200ประมาณ 240
มา 240
เฮ้ยจริงเหรอ
เออกลับแล้วกลับแล้ว
เดี๋ยวตอนนี้ซอมบี้มันระนาวมาก
วิ่งมาวิ่งมาวิ่งมาเร็วเร็ว
เดี๋ยวนี่เอาไม่ใช่เดี๋ยวพี่ขวัญตอนนี้อยู่ไหนเนี่ย
ไม่รู้ค่ะงง
โอ้เลือกแต่ละคน
กด F3 ทิ้งไว้เลยครับ
เอา กด F3 แล้วก็
รู้สึกไหนๆก็ว่างละว่างมั้ง
เวลาปลูก
พี่ขวัญอยู่ตรงไหนอ่ะพี่ขวัญกด
ก็
F3 ทิ้งไว้เลย
F3 ทิ้งไว้เหรอ
เออ
ตอนนี้ Y 120เหรอไม่ใช่ใช่ไหม
X มาที่5ครับ
X 5ไม่เจอ X 5ไปทางไหนวะ
พี่ตอนนี้ X เท่าไหร่แล้วครับ
67
17งั้นเดี๋ยวผมวิ่งไปรับก็ได้3 4 5 6 7อ่ะงั้นก็แถวนี้นี่หว่าแล้ว Z เท่าไหร่
ก็แถวเนี้ยแหละแต่หาไม่เจอ
Z
Z 108 108
เท่าไหร่
อ่า
ตรงนั้นปะวะ
โอ้ 108ไกล
จริงอะ
จริงฮะข้ามเกาะเลย
มันดูเหมือนพี่เดินวนๆน่ะ พี่ก็ยังงงๆอยู่พี่เดินมาทางไหนวะเนี่ย มันต้อง Z เท่าไหร่คะ
Z ต้อง Z 240ครับ
240บออันนี้
พี่ขวัญวิ่งมาไกลมาก
ลงมา 96
อ่า
ซีโร่เลื่อนรถอีกแล้ว
เดี๋ยวผมวิ่งไปหาพี่ขวัญก็ได้
จะเลือกให้ดี
Z 200ใช่ไหม
ตอนนี้พี่ขวัญอยู่ Z เท่าไหร่ครับโอ้ยพัม
โอเคตอนนี้ Z
เดี๋ยวเราเจอของดีครับ
ทำไมมันลดลงเรื่อยๆวะ กูต้องวิ่งทางไหนวะเนี่ย
ก็ลดลงเรื่อยๆมันเป็นพิกัดครับมันเป็นพิกัด
โอ้ งง
พี่ขวัญอยู่ Z เท่าไหร่อะครับตอนนี้
ชิบหายซอมบี้
เฮ้ยเสียง
มา
ซอมบี้เอา
โอ้ชิบหายแล้วค่ะ
ขอตำแหน่งก่อนครับจะได้วิ่งไปถูก
ไม่ทันแต่ทันแล้วเดี๋ยวนะ
เอ้า
โหมันลบไปแบบลบมากอะ
เดี๋ยว
มันก็ต้องลบมากอยู่แล้วครับเพราะพี่ขวัญวิ่งเดินไปเรื่อยๆครับ
แต่ได้ทันสิ่งมากมาย
ซอมบี้อยู่หน้าบ้านนะ
อุ๊บ
เฮ้ยเฮ้ย
เออ ไป คนที่อยู่ที่บ้านเคลียร์ก่อนได้เลยตอนนี้อยู่ไกลบ้าน
พูดปั๊บ
เฮ้ยไม่เป็นไรฟิวพี่ว่าพี่ขุดหลุมอยู่ก่อนดีกว่า
เอาเลยตีตีดิตี
ไม่ใช่พี่ขวัญเอาตำแหน่งมาครับเอาตำแหน่งมาเลย
ต่อย
เฮ้ยมันไม่ได้อ่ะซอมบี้เต็มเลยอ่ะ
บอก
อุ้ย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมวิ่งไปได้
ตกใจ
ตกใจ
ก็ x -48 ค่ะแล้วก็
โอ้
X ลบ
y 62ค่ะแล้วก็
8
z 97ค่ะ
Z
สตาร์ทแต่เกมเลือดเพิ่มมาแล้ว
อ่า
Z 97
เฮ้ยซีโร่น่าลุ้นอีกแล้ว
เฮ้ย
Z 97เดี๋ยวก่อนนะ
ใช่ค่ะ z 97
X เท่าไหร่นะครับขอ X อย่างเดียว
x -35แล้วตอนเนี้ย
ฮะลบเลยเหรอ
อืม
ใช่ลบ
โอ้
โอ้ไกลมาก
ห้องนี้ พี่ขวัญอยู่นิ่งๆแล้ว พี่ทูพากลับเดือ
อ่ะพี่ทูพากลับ
เดี๋ยวก่อน
จู
ดูปากกลับ
เอ้ยทุยพี่ฟิวพาวิ่งไปหาแล้วพากลับเถอะ
พากลับ โอ้
นั่นแหละ
อุ้ยตอนนี้ซอมบี้เต็มไปหมดเลย
ลบอะไรนะครับ
ตอนนี้ก็พิมพ์กันสนุกเลย
ตอนนี้ลบเท่าไหร่ครับขวัญ
<laughs> เราไม่ได้ พิมพ์อะไรเลย
ฮะ
ลบอะไรลบ
นั่นสิ
-42 42
-42 Z
จะ มองทำไม ไดมอนด์หาเรื่องเหรอมอง
Z 97ประมาณนี้
อ๋อนั่นไงพี่ขวัญเจอแล้ว
หาเรื่อง
เออเจอฟิว
โอเคไปขึ้นมา
โอ้วิ่งมาไกล
เฮ้ยฟิวแมงมุมแมงมุมแมงมุม
ไหนอะ
นี่ข้างนี้ตรงข้างน้ำนี่
ถ้าเป็นไปได้ฆ่ามันจะดีมาก
อุ้ยนั่นไงฆ่ามันมาฆ่าเราละ
ระวังนะฮะที่บ้านมี Enderman
อดทน อดทนอยู่เนี่ย
ปะกลับทางไหน
มี Enderman กับ skeleton
เนี่ย
มันต่อเนื่องเลย
บ้านอยู่ตรงนี้ <laughs> ดีมากกูก็หลงกันตรงนี้ ไอ้บ้า
ไม่เป็นไรจะทำตัวเอง
พี่ขวัญเลือดเท่า
ไม่ตาย
นี่ทำตัวเอง
ไหร่อะตอนนี้
สิ
หายสี่หัวใจพี่ขวัญเชิญแอปเปิลทองประเดิมเลยฮะ
ครับผม
ก็จะหายไปหนึ่งหัวใจ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะทุกคนดูมือพี่นี่มีของดีมาฝาก
อะไรวะ
ไหน
ว้าว
ฉันก็ได้เหมือน
ไหน
นี่
กัน
โอ้โห
ของกัน Enderman เลยนะเนี่ย
เอาไปทำอะไรอ่ะ
โอ้โหแฟกทอง
เอาไว้กัน Enderman ได้ครับ
โอเค
มาเราใส่ไว้ในอันที่3เลยเปิดประเดิมใหม่
โอเค ให้เรากินเลยใช่ไหม
พี่ขอกินเนื้อหน่อยนะพี่ตามหาพี่ขวัญจน hunger พี่เกือบหมด
เหลือเฟือฮะนี่มีเป็น10-20เลยฮะเดี๋ยวเก็บไว้ในกล่องให้กล่องใหม่
เรามี string ไหมเนี่ยไม่มี
เขากินเลยนะ
ไม่มีแต่กำลังปั๊มทำ
พี่ขวัญกินไปเลยครับได้เลยครับแล้วใครเปิดประตูด้านหลังไว้
โอเค
ตรงนี้มีเนื้อ
ก็เดี๋ยวเราขอเลือกพี่ขวัญก่อนโอ้
อะไรวะแกะ
ก็น่าจะขึ้นเดี๋ยวเต็มเห
เต็ม
โอเคเดี๋ยวผมครับ
รอไม่น่าเต็ม
เต็มแล้ว
เต็มเหรอทำไมของพี่มันเห็นเหลือ2ดวง
เต็ม
อ๋อเต็ม
อ้าว
เต็มแล้ว
ในตัวพี่มันยังหายไปอ๋อ
ได้ลูกธนูมาละ แต่ มีลูกธนูแต่ไม่มีธนู
นั่นสินะ
อันนาด
เราไม่ได้ขุดเหมืองมาหลาย part แล้วเราว่าเราเริ่มดีกว่า
นั่นสินะ ผมเห็นด้วย
เฮ้ย
อย่าเลยแม็ก
ไปเดอร์อยู่ไหน
เข้ามาเลยปิดประตูใส่กรแล้วมานอนหลับ
มานอน
นี่ <laughs> อย่าไม่ได้เล่นกับพี่หรอก
พี่ฟิวไม่
อ๋อ
เมื่อกี้เราเห็นสิ่งที่น่าสนใจพี่
อะไรเอ่ย
อะไรคะ
คือมีซอมบี้จิ๋วเข้าไปในเมืองประจำพี่ไง
จริงดิ
จริง
โหดร้าย
มันเลี้ยวเข้าไปเลย
โหด อีจ้าเอาอี
<laughs>
แล้วใครเจอกันดีจ้า
ไม่รู้อะ
กู
ไม่รู้ฮะ เราปิดแชทไว้อะ โอเค ได้เนื้อกระต่าย
โอ้ my
เขาบอก
มา
กูขวด
god
กูไม่ใช่ขวด
สีแดงก็ยังคงโอเคอยู่นะ
เจอละอ้าว สวัสดีครับ
สวัสดี ขาย ขายภูมิ
อะไรมัน
คราฟแอปเปิลทองเลยไหมมี
ขาย ขาย
แอปเปิล5อันอะ ให้คราฟแอปเปิลทองเลยไหม
ได้ได้ได้ครับเลย
ประเวณี <laughs> ไม่ใช่
ขายประเวณี
เจอแล้ว
ไม่รู้
ขาดอีกอันเดียวก็จะได้ละ
โอ้ย
ได้มาอีกสองอัน
น่าลุ้นมากเลยตอนนี้
Diamond to you ปั๊ม achievement อีก
โอ้ย
ก็เนี่ยอ๋อนี่ธนูมีตั้ง48ในเนี้ยแล้วก็ยังมีขนไก่อีก
ใช่
เราต้องไปหา flint มาแค่นั้นเอง
กาเวลเอามาปั๊มฟรี
ฟินมีแล้วฮะ
เออเออ ก็ได้แล้วธนูอ่ะ
แต่อ้าวธนูได้แล้วเหรอ
เนี่ยลูกธนูแต่ว่าคันธนูยังไม่ได้อ๋อพี่มี string อยู่ 4อ่ะ
อ๋อคันนั่นแหละอัน
เอาปะ
เสียงซอมบี้อย่างเยอะ
โอเค อ่า
อ่ะ string 4
อ่ะพี่ฟิวปิดอย่างนี้เหรอ
โอเค
ครับ
เดี๋ยวสร้าง
น่าจะได้มา1 อัน
ระวังซอมบี้ข้างหน้าบ้าน
ชั้น อีกสักชั้นหน่อยอีกสักชั้นหนึ่งกันหน่อย
ไม่รู้สึกจะรุ่งเรือ้ง
โอ ให้ตายสิ
เราอย่าลืมนะว่าเรายังอยู่กันครบนะเราควรจะอยู่กันนานๆ
อยู่กันนาน
อยู่กันแบบนานๆ
แต่พอจบนี่เดี๋ยวพี่ต้องไปเล่นรีวิวเลยเนี่ยจริงๆ
ๆอ๋อ เหนื่อยนะ เล่นอย่างเงี้ย
ก็เหนื่อยสิครับพี่เล่นเนี่ยรอบที่สองแล้วพี่เหนื่อยแบบหนักมากอะ ผมนี่เหนื่อยมาก
USC เนี่ย
ทำพัมกิ้งพายนี่มันทำยากใช่ไหม
ทำไม่เป็นครับ
จะทำเลย ทำ
ไม่เป็น
ตอบได้
เลยดีกว่า
ตอบด้วยความมั่นใจครับผมทำไม่เป็น
เยี่ยม
<laughs> ผมยังไม่รู้วิธีทำเลย
โอเคได้เริ่มธนูมาแล้วฮ่าฮ่าฮ่า
ทำเกมพายที่จริงเราทำฟาร์มได้นะครับ
ใช่ค่ะแต่จะทำทำไมคะกว่ามันจะโต
ที่จริงผมจำได้แล้วว่าพัมกินมันโตตรงไหนผมจำได้
นั่นสินะ
ของพี่มีอยู่5อันอะที่ตัวพี่อะ
โอ้ย
พัด พัดนี้รู้สึกเหมือนผ่านไปหลายนาที
ใครใครเหนื่อย ลบ
อันนี้คือแบบรู้สึกสบาย เริ่มเช้าแล้วเริ่มเช้าแล้ว
รู้สึกแอร์เย็นมาก เย็นจนอึดอัด
ของพี่มันไม่เต็มแล้วเลือดอะมันขึ้นเป็นสีทอง2แล้วตอนนี้มันหายไปสีทอง
แล้วก็หายสีทอง
ใช่
นั่นแหละอ่ะ
ไม่เต็มด้วย
มันจะไม่เต็ม มันเพิ่มได้แค่ 2เองเหรอโหดร้าย
ปวดสุด
ไม่มีใครมีกระดูกสเกลเลยว่างั้น
ไม่มีฮะ
ไม่มี
เดี๋ยวก่อนแล้วจะขุดทำไม
ๆพอ จะ
เราจะทำบันได
อืรู้สึกเฟล ไม่เป็นไรนี่ได้
Enderman นี่เต็มหน้าบ้านเลย
เผื่อๆกันได้เออ
benchmark เดี๋ยวก่อนนะ benchmark คือสร้างโต๊ะครับ
อืม
ไดมอนด์
เดินมาเพิ่งสร้างโต๊ะครับ กูหาแป๊บ
ทำรูไว้มองใช่ไหมเนี่ย
ทำโรยหมอ
ก็นี่ไง
ใช่
ถ้ำมองอะถ้ำมอง
มองว่า ใครมาเอาแล้วเริ่มไหม้แล้ว
อะไรเริ่มไหม
นั่นไง
ปล่อยปล่อยปล่อย
อ๋อ น้องซอมน้องซอมน้องซอม
ปล่อยมันไป อย่างที่เป็น
ไม่อยากจะเก็บอีกต่อไป
ผมเนี่ยแหละไม่อยาก
ลิขสิทธิ์ลอยมา
ปล่อยออกมา
ไดมอนด์
เลิกซ่อนเร้น
ตดหรือเปล่าครับถ้าพูดออกมาแบบนั้นอะ
บ้าเดี๋ยวตีปาก
โป๊ะโป๊ะติดโอ้โห what the fuck
โอ๊ะ เสียงได้ยินใช่ไหม
อุ๊ยอะไร
ว้ามาหากูเลย
ใช่ไหม
ไรเหรอ
ตกใจนะเนี่ย
เราควรบ้านเราควรจะเป็นสูงแค่2บล็อกพอ
อู้
บ้านเรานี่ดูเหมือน
Enderman มาเยอะจังวะ
เออผมก็อยาก
น้ำแมนมันเป็น
พี่ขวัญ Enderman มาเยอะจังวะเรา
ฝูงเลยอ่ะ
เออ
นึกถึง มายคราฟฮาร์ดคอร์ครับ
หาแทบจะไม่มี
อืม
แม่งเนี่ยไม่อยากเจอเสือกเจอเยอะมากเลย
ตาย ใช่ค่ะ
มันเป็นอะไรที่แบบ
แล้วเจอสเกลที่โดนยิงปาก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 
โอ้โหปาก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 
สกิลนี่แบบกว่าจะออกบ้าน
หาย
อื
ได้อะโอ้โห
ม
เดี๋ยวไลฟ์สดๆ
อ่ะประมาณว่ามีใครทักการีนาพี่อยู่ได้ก็ไม่รู้
ทำสินะกาลีน่าเราปิด off เรียบร้อยอะ
ปิด off แต่ก็มีคนทักนะ
ไม่มี
โอ้ยของพี่มี
มีบ้าง แม่งสั่นกันไปกระบวน
อาจจะมีก็ได้แบบว่าไอเนี้ย ถึง off ก็ยังทัก
ไม่ใช่ว่าไอ้แฮกเกอร์พิษนะมันเริ่มอีกรอบนะ
โอ้ยโอ้ยแม่ง ทักเยอะไปแล้วเดี๋ยวพอจบ
อ๋อ
part นี้เดี๋ยวขอปิดไอเนี้ยปิดการีนาเอ้ยไม่ได้ดิ
เดี๋ยว
ปิดไม่ได้อยู่ดี
ปิด off ไง
เออปิดออฟไลน์แม่งเลย
ใช่ออฟไลน์มันง่ายกว่า
Make bread
<laughs>
get wreck
ฮะ
Yeah
ง อ
Get wrecked bed
ว้าวว้าวมาละคาวทริปเปอร์
นะอะไรนะ
เช้าแล้วใช่ปะ
ไม่
Achievement ในตำนาน อู้ creeper หน้าบ้าน
ตำนานจริง สวัสดีมัน
ไปขุดแร่กันต่อไหม
เอาวะ
นั่นสินะ
รู้สึกว่าต้องการ
ถ้ามันเริ่มมืดพี่นะ
ทองอีกใช่ไหม
ทอง
ปะปะปะ
พี่อยู่ในเหมืองแล้ว
เดี๋ยวตุนอาหารไปก่อน
เริ่มมืดถ้าเริ่มมืดรีบขึ้นมา
มันเพิ่งเช้าใช่
เฮ้ยมีกระดูกสเกลมาจากไหนอันนึงอ่ะโอเค ไอไอนี่มันทำให้โตไม่ได้ใช่ไหมไอต้นอ้อยเนี่ย
ต้นอ้อยไม่ได้
ไม่ได้
มันใส่ไม่ได้ใช่ปะโอเคโอเค
ครับปล่อย ตามธรรมชาติเลย
อุ้ย
อุ๊ยเดี๋ยวพี่จะได้
ครับ
ก็จะ
ใส่ข้าวแทน
ผมว่าผมไปหาเพิ่มดีกว่าอ้อย
อุ้ยมันพี่ว่ามัน
เพราะว่า
น่าจะหายากอยู่นะ
อีกนานอ่ะกว่าจะโต
ใช่
อืม
ถ้าจะไม่ผิดโยนที่ทำฟาร์มไว้แถวๆนี้
หวังว่าจะไม่มีอะไรมาด้านหลังนะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ทำเอง
ขอแอปเปิลทองสักอันไปแล้วกันเผื่อเจอคน
เอาพี่ขวัญเอาไป
แล้วบาย
อะไรนะคะ
เปิดเจอคนด้วย
นี่
ฮะ
ต้นข้าวอ๋อ
อะ
อะไรมีอะไร
โอเคโอเค นาริมิตคุงออกเกม
เกิดอะไรขึ้น อ๋
ขึ้น
หลุดมั้ง
อ โถคิดว่ามีอะไร
ตกใจนะ
เหมือนว่าพวกเราห้าคนไม่ค่อยมีอะไรเร้าใจอะไม่ได้บวกเขา
เออแบบคือแบบ save ไว้ไงคือเราแบบว่า
เฮ้ยความเหมืองรอบแรกๆไง
ใช่
ใช่
เราเนี่ยคือ late game ในตำนาน
รอบเหมืองนี่แบบว่าหัวใจนี่วิดวายใช่ไหม
ครับหัวใจตอนนี้ผมเต้นแบบตึบตับตึบตับตึบตับอะ
เราเกิดเกมในตำนานนะ
ตับตับ
Hard carry
เหมือนพี่กิฟ เขาเล่นแบบ safe สุดๆ หัวใจไม่ลดเลย
จริง safe สุดๆ คือแบบว่า
ที่จริงคุณลบไปกดได้ปะ
ให้คนอื่นทำหน้าที่ประมาณนั้น
Block making คืออะไร ที่ไอ้โบสมันเปิดอะคืออะไร
ฮะ
หมาย
ฮะ
อันนั้นคือเพิ่งสร้างโต๊ะคราฟครับ
achievement
อาจจะ
อ๋อ
เดี๋ยว
แสดงว่าตอนแรกก็ใช้ตัวค้าคนอื่นเขาไง
โอ้ย
ยังไม่ทันได้เปิด
อ๋อ แน่นอนแน่นอน
โคตรจะอนาถ
แค่เวลาออกทำงานแล้ว
ได้เวลา
ลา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 โอ้โอ้โห
เฝ้าบ้าน
ไปตั้งไกลข้างใกล้ๆก็มีแค่เปลี่ยนทิศเอง
โอ้
กิปุรีได้
อยู่กับเหตุ
diamond
โอ้
ไม่ธรรมดา
โอ้
พักจะรักโดนตัวโดน creeper มาตุ้ม
<laughs>
<laughs> อันน่าจริง
เป็นการแช่งที่สุดยอดมาก
<laughs>
โหดร้ายอ่ะ
เปล่าถ้าแค่บอกว่าถ้า creeper มาเกิดอะไรขึ้น ตุ่ม
อ๋อ
IP
โอ้โห แค่ตี
อุ้ย พี่ผมเจอสีเขียวผมเจอสีเขียวสองคนผมเจอสีเขียวสองคน
เนี่ยตีต้นไม้แค่อันครั้งเดียวอ่ะได้แอปเปิลมา
ผมเจอสีเขียวสองคน
จริงเหรอตรงไหน
ฮะเหรอ
เอ่อ เขาไม่เห็นผมเขาไม่เห็นผมแป๊บนึง
โอเค
ไม่
กลับกัน
โอเค
ชิปไปเลยกลับมาก่อนใกล้บ้านเราปะ
ใครเจอวะแม็กเจอเหรอ
ใกล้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 
ใกล้เหรอ
ใกล้ใกล้ใกล้
งั้นวิ่งละ
งั้น
อ๋อลืมเอาอาหารมาอีกวิ่งไม่ได้สวย
<laughs> ลงเหมืองละ
ขึ้น
ละลืมเอาอาหารมา
ขึ้นบ้านไปกันดิพี
ดีนะเขาไม่เห็นผม
่
เอาเหรอ คิดว่าจะแบบซ่อนซ่อนลงเหมืองซ่อน
เขาจะลงเหมืองหรือเปล่า
ชุดแบบ ออกแดงๆน่าจะเป็น
สี
ตกถัง
เตอร์
แดง
ชินนี่อะไรอะ
โอ้ย
กิปุริเปล่า
ชินนี่
ฮะกิบบุรีโอ้โห
ไม่น่าฮะกิปุริกิปุริอยู่สี
ก็สีแดงไงกิปุริ
ไปไปบุกพร้อมไหม
เจอสีอะไร
เฮ้ย
จะสีเขียว
สีเขียว
อ๋อ สีเขียว
เขียว เขียว
พร้อมไหมผมเห็นเขาสองคนอ่ะ
คริสตี้เมสเตอร์หรือเปล่า
น่าใช่น่า
อ๋อ
จะพร้อมเหรอ
บุกไหมบุกไหม
บุกไหม
ใช่
สองคน
เหรอ
ลิงเปล่า
คนสองรอบๆเก่ามีอีกไหม
ไหวเหรอ
ไม่ไม่ไม่มีไม่มีผมเห็นสองคน
งั้นก็เอาเลยก็ได้
อยู่ไหนอะอารมณ์แบบจะแก๊งบวกใน LL กับดอต้าไงอย่างนั้น
ใช่ใช่เวลาแก๊งอย่างเงี้ย
นั่นสินะ
ไหนอะทางไหนอะ
แป๊บนึงพี่
อ้าว22 นาทีแล้ว
โอเค
อ้าว22นาทีแล้ว
แล้วใช่มัน22
อ้าว
นาทีตั้งนานแล้วจะ23ไปด้วย
อ้าวแล้วเจ้าตัวลืมมะเนี่ย
60 นาทีเขาบอกว่า
นี่ไงเพิ่ง
อ่ะ
อ๋อ
เกิด
นี่ไงโอเค
เอ มาก็จบ part นี้กันแล้วนะครับต่อไปมาเริ่ม part ต่อไปกันเลยนะครับ
พัดหน้าไปบุก
โอเคค่ะ
จีฮะ
บ๊ายบายค่ะ
อีกทีฮะ